ครับสวัสดีครับของสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่นะครับบ้านทุเรียน เย็นนี้นะครับหลังเลิกงานก็เลย มาดูพันธุ์ กิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับ ซึ่ง เจ้าของร้านนะครับได้นำมาจากที่อำเภอภูเรือนะครับเห็นว่าสั่งมาจาก แถวปากใต้นะครับ ก็เลยโทรบอกว่าครับให้มาดูว่ามีหลายกิ่งพันธุ์ ก็เลยมาดูว่ามันมีพันธุ์อะไรมีสวยงามหรือไม่นะครับ สมาชิกคอมเมนต์ขึ้นมาว่าอยากจะให้ผมเอากิ่งกระเทยนะครับไปปลูก เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีกิ่งกระเทยไหมในร้านนะครับ ดูสภาพในร้านโดยภาพรวมก่อนนะครับเนี่ย ก็ มันข้างบนนี้จะเป็นต้นหูกวางนะครับ ต้นหูกวาง ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีสแลน พอมีสแลนนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ร้อนมาก แต่ว่าแสงแดดก็จะได้ช่วง บ่าย3 โมงบ่าย4 โมงที่สาดส่องเข้าไป ในภาคเช้านี้แทบจะไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่2ต้นอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีสแลนประมาณสัก 40% หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ค่อนข้างบางนั่นแหละครับ ก็น่าจะเพื่อให้ระบายอากาศแล้วก็ความร้อนนะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับ ลุงเขาก็จะลดน้ำนะครับ ที่ค่อนข้างแฉะอย่างที่เห็นนี่แหละครับบางทีก็น้ำไหลเจิ่งนองไปประมาณนี้ ครับ อันนี้เป็นไม้พืชพันธุ์โดยทั่วไปที่เอามาขายพร้อมกับทุเรียนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปลึกๆนะครับว่า ตามหาทุเรียนกิ่งกระเทย เป็นทุเรียนกระเทยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนเป็นแบบไหนอย่างไร หรือว่า มีแต่ชื่อ นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับมีคนสั่งเยอะเลยนะครับ พันกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับ ก่อนจะถึงกิ่งพันธุ์พอดีมี ลูกค้าอยู่นะครับ ต้นนี้เป็น ลองกองนะครับเนี่ยใบสวยงามมากครับลองกองเขียวเลย นะครับ ต้นสูงก็สูงถึงโอ้เป็นเมตรเศษๆนะครับ สวยมากนะครับ เนี่ยลองกองนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ นี่ก็หงเป่าสือในราคา 150 บาท ครับเนี่ยหงเป่าสือนะครับ ใบใหญ่นะครับ หงเป่าสือจะประมาณนี้นะครับ ข้างนี้ก็จะมีเพี้ยหน่อยนะครับ มาจ้าเอทุเรียนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยสูง2 เมตรนะครับ ทุเรียน สูง2 เมตรนะครับ ทุเรียนที่อยู่ในมุม ที่มีสแลนบังลมบังอันนั้นนะครับบังแสงแดดนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนิดนึง ฝากค่อยๆขยับนะครับ ค่อยๆขยับดูนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ก็จะมีเงาะด้วยมีขนุนด้วยนะครับ มีเงาะมีขนุน มีพืชพันธุ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นต้นเล็กๆครับเนี่ยทุเรียนหมอนทองเล็ก 60 บาทนะครับ แล้วก็มีพริกไทยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่านี่ครับเป็นพันธุ์ต้นขอบคุณมากครับก็เป็นต้นเล็กๆนะครับ สวยงามมาก ถอดยอดได้ดีนะครับใบเขียวดีเลยครับเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้ ดูแล้วเป็นของใหม่เอามาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ
เอามาเมื่อวันเสาร์
ครับ ทุเรียนหมอนทอง120 บาท สูง1 เมตร ประมาณนั้น ไม่ต่ำกว่า80นะครับตามสายตาแต่ไม่น่าจะเกินเมตรนะครับน่าจะ80ไม่น่าจะถึงเมตรแต่ถ้าวัดจากพื้นดิน80แล้วครับ80ไม่ถึงเมตรหรอกครับประมาณนี้ ก็กิ่งพันธุ์ ก็ถือว่าอายุไม่ถึงปีหรอกครับอย่างนี้ดูอ่อนๆดูกิ่งอ่อนๆเล็กๆยัง ผิวๆเบบี้เบบี้อยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันกิ่งพันธุ์นะครับระวังแมงพวกนี้จะไปด้วยนะครับเนี่ย เป็นแมลงที่ชอบเจาะนะครับเนี่ยไม่รู้แมลงอะไร ครับกิ่งต้นนี้นะครับก็เขียวนี่ถ้าเลือกก็เลือกประมาณนี้นะครับถ้าเลือกกิ่งพันธุ์ ใบเขียวๆยอดเล็กๆนะครับ แต่อย่างนี้ก็อย่าไปจับเลยนะครับ <laughs> ถึงจะต้นใหญ่แต่ว่าโอกาสจะเหี่ยวมีสูงนะครับเนี่ยใบอ่อนอย่างนี้นะครับ ใบอ่อนอย่างนี้ค่อนข้างเหี่ยว จะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ นี่กิ่งก็ถือว่าโอเคโอ้โหแมลงอะไรนะ แมลงอะไรนี่เจาะมันที่มันเจาะมะม่วงนะครับ แสดงว่ามันมีความหวานนะครับมันมาเจาะทุเรียนนะครับ มันเหมือนแมลงวันแต่ไม่ใช่ครับแมลงวันทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเห็นบอกว่านำมาเมื่อวันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ครับนี่เป็นวันที่3ครับเสาร์อาทิตย์จันทร์ครับเนี่ย ก็น่าจะแตกยอดมาจากที่ร้าน นะครับที่ ภูเรือ จังหวัดเลยนะครับซึ่งกิ่งพวกนี้ก็เอามาจาก แถวจันทบุรีหรือปักใต้เดี๋ยวต้องถามลุงอีกนะครับบางครั้งก็จะเป็นของแถวพังงาแถวปักใต้นะครับบางครั้งก็จะเป็นแถวจันทร์แถวชลระยองแล้วแต่จังหวะว่างั้นนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาตามหานะครับมาตามหากิ่งกระเทย ไม่รู้เป็นแบบไหนนะครับผมก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่สมาชิกบอกว่าอยากได้กิ่งพันธุ์กระเทยนะครับ ทุเรียนก้านยาวนะครับ130 บาท ครับก้านยาว ตัวนี้ไม่มีกิ่งกระโดงนะครับหากิ่งกระโดงไม่มีนะครับ กิ่งกระโดงไม่มีถ้าสมาชิกเห็นบอกว่าพันธุ์ก้านยาวนะครับอาจจะไปซื้อตาม เฟซบุ๊ก YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเขาโชว์ภาพให้เห็น ว่าเป็นกิ่งกระโดงไม่มีครับผมไม่เคยเห็นก้านยาวเป็นกิ่งกระโดงนะครับ ถ้ามีก็คงจะไม่ใช่ราคาแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งข้างประมาณนี้แล้วก้านมันก็จะยาวๆลักษณะของเขาก็สมกับชื่อสมกับ สายพันธุ์ของเขาเนี่ยครับเนี่ยแล้วเวลาไปลงนะครับถ้าหากเราไม่ค้ำเนี่ยเขาจะโค้งไปจนถึงแบบครึ่งวงกลมเลยนะครับเนี่ยเพราะกิ่งมันจะยาวนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิ่งข้างแต่ก็โตเร็วนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ลุงมีกิ่งกระเทยไหมครับ สมาชิกอยากได้กิ่งกระเทย
กินกระเทยแบบไหนล่ะ
เอ้า ผมก็มาถามลุงผมก็ไม่รู้
<laughs> กินกระเทยแบบไหนก็ยังอยากรู้อยู่
ผมก็อยากรู้จังเลยนะครับอันนี้หลงลับแลเขาบอกว่าอร่อยมากโลเท่าไหร่นะครับที่ออก YouTube ออกอะไรเนี่ย
400 800หรือ 400
400 800นะครับสายพันธุ์มาจากอุตรดิตถ์นะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเป็นพันธุ์พื้นเมือง ก็ ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศทนต่อ แมลงทนต่อเชื้อรานะครับทนต่อโรคของทุเรียนโดยตรงนะครับ ก็เอาไปปลูกนะครับน่าจะ ทนต่อทุกสภาพอากาศนะครับทนต่อความหนาวความร้อนความนู่นนี่นั่นได้นะครับคงจะไม่อ่อนแอประมาณนั้น นะครับที่เขาเล่านะครับที่เขาเล่า <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาเล่าหรือเปล่านะครับ หรือว่าเรื่องเล่านะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่แพงนะลุงเขาขายไม่แพงต้น ก็น่าจะเป็นเมตรแล้วล่ะครับเนี่ยแต่ใบจะต่างกันแต่ลักษณะกิ่งข้างแล้วก็ยาวๆเหมือนกับพันก้านยาวนะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าใบต่างกันนะครับ ก็ใบมันจะต่างกันตรงนั้นแต่ความสูงใกล้เคียงกับก้านยาวนะครับเมตรหนึ่งนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้130นี้อยู่ในถุงดำหรืออยู่ในเข่งเนาะนี่ แต่เอาไปปักไว้ในเข่งแสดงว่าในเข่งหรือเปล่า นะครับ ก็มีหลินด้วยครับนี่หลินกับ มันเหมือนกันไหมนี่แต่ผมดูใน
18
Google ใน YouTube ว่าหลินกับหลงคนละสายพันธุ์แต่ใบเหมือนกันเด๊ะนะครับเนี่ยถ้าตั้งไว้ด้วยกันนะถ้าเป็นคนไม่ชำนาญจริงๆก็แยกไม่ออกนะครับ
หลิน
ห
หลินจะแพงกว่า
ลินลับแลนะครับที่เขียนไว้นี้
ไม่ผล
130
มันเขาบอกอันนี้600อันนั้น300
อ๋อเลยครับ
อันนี้ขั้นต่ำผมเห็นอยู่ใน
ครับ แต่ใบคล้ายๆกันแต่เกิดจากจังหวัดเดียวกันนะครับ
น่าจะเป็นการผสมมาเนี่ย
ครับผสมสายพันธุ์เนาะ
อันนี้
ก็คงจะเหมือนกับ อะไรนะหมอนทองจันทบุรี 10
เจอ
อันนี้
ผสมจากโน่นนี่นั่นแล้วมาเป็น
นวลจันทร์
ฮะ
นวลจันทร์เนี่ยสองต้นเนี่ยในกระโหลนวลจันทร์ผมใส่ไว้นวลจันทร์ของจันทบุรี
อ๋อนวลจันทร์นี่นวลจันทร์ด้วย อ๋อไม่น่าผมก็ยังเอ๊ะมาอยู่กับ
ของจันทบุรีผมใส่หลัวไว้ตั้งมันเหลือตั้งครั้งที่แล้วผมยังใส่หลัวไว้
หลงลับแลอ๋อมาจากหลงลับแลแต่ว่าอ๋อเป็นนวลจันทร์ นวลจันทร์ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนี่นะครับ ก็แค่ ก็ใบหนานะครับนวลจันทร์นี่ก็จะเป็นใบค่อนข้างหนา นะครับใบเขียวเข้ม ใบก็คล้ายๆกับหลงลับแลหลินลับแลนี่แหละครับคล้ายๆกันนะครับ หลงลับแลก็จะเป็นใบเนี่ยประมาณนี้ แยกไม่ออกครับหลงกับหลินใบคล้ายๆเดี๋ยว แยกออกไหมก็แหลมๆเหมือนกันปลายแหลมๆมาดูนะครับตัวนี้ก็จะ แต่ตัวนี้มนแต่พอมาดูใบนี้นะครับมันก็แหลมเหมือนกันครับเนี่ย ไม่ต่างกันนะครับก็ดูค่อนข้างยากอยู่เนี่ยอันนี้หลงครับ ครับอันนี้หลิน <laughs> มันก็ไม่ต่างกันนะครับ ดูยากถ้าเอารวมกันแยกยากครับ แยกยากเลย แต่หรือว่าถ้าเซียนหรือเจ้าของปลูกจริงๆเขาอาจจะดูลำต้นดูกิ่งก้านอื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูโดยภาพรวมนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน ก็เป็นกิ่งข้างเหมือนกันนะครับ หากิ่งกระโดงไม่มีนะครับ พันธุ์นี้ก็ไม่มีกิ่งกระโดง หรือว่าขายให้คนอื่นไปหมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่มีนะครับ
ไม่มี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 กิ่งกระโดง
ลุงบอกว่าไม่มีนะครับ แต่ต้นนี้นะครับก้านยาวนี่สวยจัง
ก้านยาวก็ไม่มีกิ่งกระโดงไม่มีมีแต่กิ่งข้างอย่างเดียว
มีแต่กิ่งข้างนะครับ สวยนะครับเนี่ย สวยมากเลยนะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ แต่ตัวนี้มียอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อน มันมีใบอ่อนนะครับ มันมีใบอ่อน สวยอยู่นะครับ ก็ถือว่าสดชื่นพอสมควรแรกๆก็คงจะมาดูดินนะครับ เนี่ย บีบดูนะครับ ด้านข้างนี้ก็ได้ครับเนี่ย บีบดูด้านข้างถ้ามันนิ่มก็แสดงว่าดินมันไม่แน่น แล้วก็มันยังไม่นานนะครับ ก็มันยังเป็นดินร่วนซุยนะครับ แล้วข้างบนก็จะมีดินพร้อมกับแกลบนะครับ ผ่านการหมัก บางทีเขาก็ใช้แกลบเก่าๆนะครับ เนี่ย แต่ข้างในนี่เห็นปุ๋ยแล้วครับนี่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีใช่ไหมครับลุง
ต้นที่มีมัน
ลุงใส่เองหรือมาจากร้านครับลุง
ต้นเก่า ต้นเก่า
ลุงครับ
มันต้น
ปุ๋ยเม็ดดำๆนี่ลุงใส่เองเหรอ
ไม่ได้ใส่มาอย่างนั้นแหละ
เหรอ
ไหนมีปุ๋ยด้วยเหรอ
นี่เห็นไหมเขาใส่มาแล้วเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ นี่
เขาใส่แล้วปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ดำๆครับ เขา ปุ๋ยอินทรีย์เขาใส่มาแล้วนะครับ ใส่ในนี้เห็นบอกว่าน่าจะรักษาเพื่อให้มันได้อาหารตลอดเวลานะครับเขาก็คงจะดูแลคือก่อนออกจากร้านนะครับเขาก็คงจะเพื่อที่จะดูแลรักษาชื่อเสียงของร้านเขานะครับ เป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์คงไม่ใช่ปุ๋ยเคมีครับ ใบมันจึงไม่ไหม้นะครับ
อย่างนั้นน่ะปลูก
เอ๊ลุงครั้งต่อไปนี้ถามยี่ห้อปุ๋ยตัวนี้ให้หน่อยได้ไหม
อยู่ไหน
เนี่ยที่เขาใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันเป็นปุ๋ยอัดเม็ดเนี่ยไม่แน่ใจว่าปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าปุ๋ยสูตรอะไรอยากจะรู้ สมาชิกแล้วที่ซื้อไปเขาอยากจะซื้อไปใช้บ้างว่าใส่แล้วมันไม่ไหม้ไม่อะไร
ปุ๋ย เคมี ไม่ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอันนี้ที่นี่ก็มีขาย
ปุ๋ยอะไร
กระสอบละ300
แต่มันจะดีเหมือนเขาของเขาไหมล่ะ
ก็คนจันทร์เขามาซื้อไปทุกปีอ่ะปีละรถ10 ล้อเขามาซื้อ
เนี่ย เหรอ อยากจะได้จัง
กระสอบละ300มันเป็น
พอใส่แล้วไหม้เลยใช่ไหมครับรับประกันความไหม้เลย <laughs> เออ
ไม่มีเป็นปุ๋ยชีวภาพ เขาหมักไว้ไงก็แล้วก็เอาไปใส่ผมก็ซื้อมาใช้อยู่
อืม เหรอโอ้ยี่ห้ออะไรครับ
กระสอบละ300
กระสอบ300กี่กิโลครับ
50 โล
โอ้50 โล
มันเป็นปุ๋ยชีวภาพไม่แพงเนี่ยผมซื้อที่โรงงานเนี่ยโรงงานในห้วยลานเนี่ย
ครับ ที่ไหน โอ้เอา
มันจะมีแบบรู้ไม่ได้ถามเดี๋ยวจะถามดูให้มี
เออนะเห็นไหมยี่ห้ออะไรครับ
เอ้ปุ๋ยผมไม่ได้ดู
เหรอ
ใช้อย่างเดียว
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเฉยๆ
ชีวภาพ ชีวภาพครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับในการเลือกต้นพันธุ์ก็ประมาณนี้นี่ถ้าสมาชิกจะเลือกก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ ก็ที่เข้มแล้วก็แตกปีนิดเดียวนะครับแตกปีนิดเดียวถ้าอย่างนี้เราเอาไปปลูกมันก็จะไม่มีใบมันจะไม่เหี่ยว
มันสวยเพราะว่ามันเป็นไม้เก่า
แล้วพวกใบเข้มเขียวพวกนี้มันจะมีธาตุอาหารสมบูรณ์นะครับ
ไม้เก่าไม้เก่าอันนี้มันไม้
มันก็จะอยู่ได้นานนะครับ
รุ่นแรกๆที่มาแล้วไม่รู้ปลูก
เราเอาเข้าร่มสักนิดนึงนะครับ
ไม่เอาก็แบบนี้ต้น
ยังไม่ต้องใจร้อนเหมือนผมนะครับผมนี่ชอบปลูกเลย <laughs> เพราะชอบปลูกเลยแล้วก็ ชอบท้าทายว่าดูดิว่ามันจะไปในทิศทางไหนมันจะเหลืองมันจะเหี่ยวมันจะโค้งมันจะคำนับหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นก็อยากจะเห็นความที่มันแตกต่างนะครับแต่สมาชิกก็ ต้นนี้นะครับเนี่ย จองไว้ให้สมาชิกได้ไหมครับเนี่ยต้นนี้สวยมากเลยต้นคู่นี้นะครับสวยมากเนี่ย ครับดูแต่มันก็เป็นโค้งๆบิดๆอยู่นะครับ ก็จะเป็นโค้งๆบิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รูปทรงมันใช้ได้อยู่ใบก็ค่อนข้างหนานะครับเขียวหนาเข้มแล้วก็ ดูแล้วเชื้อโรคเชื้อราก็ไม่มีนะครับ ก็ขาดธาตุอาหารบ้างประปราย น่าจะเป็นแมงกานีสนะครับตัวนี้ แมงกานีสนะครับก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าเขาเอาไว้เยอะปลูกเยอะก็ดูแลไม่ไหวเราก็ไปดูแลต่อนะครับ ประมาณนี้ ใบเขียวดีนะครับ ร้านเดียวกันไหมครับลุงร้านเดียวกันไหม
ร้านเดียวกัน
ทุกร้านเดียวกันเนาะเพราะว่า ลักษณะดินกับ พวกแกลบเนี่ยจะเป็นดินแดงๆเหมือนกันดินลักษณะประเภทเดียวกัน
ร้านเดียวกัน ครับ
ก็ถือว่าโตเร็วนะครับการที่ สังเกตดินก็มีผลนะครับมีผล บางครั้งถ้าเป็นดิน อย่างเดียวเลยใช้ดินเหนียวมาแล้วกดแน่นๆนะ แบบโยนแล้วไม่แตกอันนั้น ยากนะครับ คือรากจะเดินยากนะครับยอดก็ไม่ค่อยถอดนะครับเป็นทุเรียนนั่งแท่นไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดินร่วนซุยบีบดูนะครับถ้า หลักของการซื้อทั่วๆไปนะครับหนึ่งดูต้นพันธุ์ตรงๆอย่างนี้นะครับอวบๆสักนิดนึงแต่ถ้าคดๆอย่างนี้มันก็คาใจนิดนึงถ้ามีเลือกได้ก็ให้เลือกนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ นะครับแต่ ถ้าเลือกได้ก็ควรจะเลือกต้นที่มันเหยียดตรงนะครับเพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้บิดมันไม่ได้งอนะครับมันก็อาจจะลำเลียงไปได้ดีในระยะยาวนะครับแต่ผมว่าโตขึ้นมันก็น่าจะยืดแหละ ในกรณีแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับก็คือธรรมชาติของต้นไม้เดี่ยวมันก็ยืดนะครับมันก็ยืดตัวของมันเองพอมันขยายเซลล์ปุ๊บมันก็ยืดของมันนะครับมันก็คงจะไม่มีปัญหา ขอให้ ดูแล ดีๆก็น่าจะโอเคนะครับมันก็คงจะไม่บีดแบบนี้ไปตลอดชีวิตของมันหรอกมั้งครับผมว่ามันขยายเซลล์มันก็จะมีส่วนเสริมเติมเข้าไปให้มันกลมมากขึ้นนะครับอย่างเงี้ยส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างนี้นะครับเนี่ยส่วนเว้าส่วนโค้งเนี้ย เวลามันโตไปมันก็ขยายเซลล์ใหญ่เท่าแขนเท่าขาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะรูปทรงมันก็เข้าสู่สภาวะปกติของมันครับประมาณนี้ แล้วก็มาดูที่ทรงใบนะครับ ใบหนาใบเขียว ก็ประมาณนี้แล้วก็ดูใบสดชื่นที่สำคัญนะครับสำหรับมือใหม่ก็ไม่ควรที่จะไปเอายอดอ่อนๆนะครับถ้ายอดอ่อนๆนี้ก็ไม่ควรนะครับแต่สำหรับผู้ที่เป็นแล้วก็สามารถเอาไปได้นะครับเพราะว่าไม่ใจร้อนเอาไปชำไว้ก่อนเนี่ยยอดอ่อนนะครับเนี่ย แต่ถ้าเห็นอย่างนี้ได้ไหมได้ครับเนี่ยอย่างนี้ใบเหลืองเนี่ยเพราะมันเป็นใบเก่าใบเก่าแล้วก็ส่งสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นแล้วอาหารมันหมด มันหมดนะครับมันก็จะ หล่นไปร่วงไปอันนี้ก็เห็นไหมเริ่มเหลือง นะครับมันเป็นครัวใบอ่อนนะเป็นครัวของพวกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มันก็จะคือเป็นใบแรกๆมันก็จะส่งอาหารไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ไปเลี้ยงยอดเลี้ยงส่วนต่างๆเขาดึงจากใบนี้นะครับเขาไม่ได้ไปดึงจากรากแล้วก็เอาไปส่งที่ยอดเลยนะครับนั่นคือธรรมชาติของทุเรียนเขาจะมาพักมาปรุงอาหารที่ใบก่อน พอใบมันแก่จัดเขาก็จึง ยอดก็มาดึงอาหารที่ใบไปเลี้ยงสุดท้ายที่เขียวๆเนี่ย มันก็จะเหลืองแล้วก็ร่วงไปเพราะว่าสารอาหารในตัวเขาหมดแล้วมันก็จะถ่ายใบประมาณนี้นะครับนั่นคือธรรมชาติของทุเรียนนะครับก็ไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องของใบแก่แล้วมันเหลืองนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ขอให้เราไปดูแลยอดใหม่เอา
โอ้
นะครับประมาณนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้แหละครับเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ๆสักนิดนึง
ลุกไม่ได้อะลุง
อันนี้เหรอ
นะครับ ถือว่าพามาเที่ยวนะครับ <laughs> พามาชม มูซานคิง140 บาทนะครับก็สูง1 เมตรเหมือนกันนะครับเนี่ย มูซานคิง ก็ถือว่าต้นดีใบดี
700เหมือนเดิมมั้ยเนี่ย
นะครับเนี่ยเขียวดีอยู่นะครับ
มันคนละเจ้าเนี่ย
แตกยอดออกแล้วแต่ชอบนะครับบางเป็นไม้ถือว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเนี่ยถือว่าเป็นพันธุ์พื้นเมือง
เจ้าเดียวกัน เจ้า ไม่ใช่เจ้าเดียวกันผมมาขายไม่ใช่เอาใคร
เป็นพันธุ์พื้นเมืองแต่เจ้าเนี่ยคนละเจ้านะครับเนี่ย
เจ้าเดียวกัน
เนี่ยเดี๋ยวมูซันคิงก็น่าจะโอเคอยู่ ครับ แล้วแต่ ชอบนะครับ แต่ก็เป็นกิ่งข้างเหมือนกันนะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ แต่หมอนทองฝั่งนี้นะครับราคา380 บาทนะครับสูง2 เมตรนะครับ ก็น่าจะได้เป็นปีแล้วนะครับไปปลูกอีก4 ปีได้ผลนะครับได้ผลผลิตใบเริ่มเหลืองนะครับเนี่ยใบล่างเหลืองครับเพราะมันเป็นใบแก่นะครับใบแก่ก็ด้วยการที่เขา จะต้องอยู่ในถุงนานๆนะครับพออยู่ในถุงนานๆอย่างเงี้ยนะครับ อาหารในส่วนนี้มันเหลือน้อยนะครับขณะเดียวกันรากเขาก็เยอะนะครับเขาแล้วก็ใบก็เยอะยอดเยอะกิ่งเยอะเขาจึงส่งอาหารจากใบแก่พวกนี้แหละครับไปเลี้ยงยอดแล้วพอใบยอดเยอะ การใช้จ่ายมันก็เยอะนะครับแล้วตัวนี้ก็จะร่วงและก็เหลืองเร็วกว่าปกตินะครับประมาณนี้ เพราะว่า เขาเป็น ศูนย์รวมอาหารนั่นเองนะครับก็ส่งไปเลี้ยง แต่ถามว่ามีไหมที่สวนแล้วเอาไปปลูกอะที่สวนแล้วเอาไปปลูกแล้วเหลืองแบบนี้มีไหมมีเหมือนกันนะครับมีก็คือระบบรากเขานะครับไม่สามารถที่จะเอาอาหารขึ้นไปสู่ลำต้นนะครับได้เพียงพอนะครับใบก็จะค่อยๆเหลืองนะครับก็รอยอดใหม่เอานะครับอย่างตัวนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมเป็นใบเก่ามันก็จะออกเหลืองๆครับ เพราะว่าเขามาเลี้ยงที่ยอดนะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกแรกๆนะครับถ้าอย่างนี้นะครับก็ ต้องดูแลเป็นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับเพราะต้นใหญ่เนี่ย ผมก็เคยเจอปัญหาว่าต้องชะลอพอสมควรนะครับ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ไปใส่เข่งไว้ก่อน ก็ให้เขา ฟื้นตัวนะครับเอายอดใหม่ออกมานะครับใบอย่างนี้นะครับเนี่ย ใบบิดใบงอใบเบี้ยวหรือใบเหี่ยวอะไรก็แล้วแต่ถ้าอย่างเงี้ย มันจะแทบจะไม่คืนเลยนะครับมันจะไม่คืนสภาพที่ให้เรา ชื่นใจเลยนะครับมันต้องรอยอดใหม่อย่างเดียวนะครับกิ่งใบพวกนี้ก็ค่อยๆร่วงไปนะครับต้องใช้เวลาเป็นเดือนแล้วหลังจากนั้นก็มียอดใหม่ใบพวกนี้ส่วนมากมักจะร่วงครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆดีดตัวถ้ากิ่งมันยืด45องศาแบบนี้ถือว่าเดินได้นะครับแสดงว่ารากเขาเดินได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเกิดจากการกระทบ สะเทือนมานะครับในเรื่องของการโยกขึ้นรถลงรถ ด้วยการที่รากเขาสั่น สะเทือนบ้างโดนแดดด้วยโดนลมด้วยหลายอย่างเพราะว่าเขาต้นใหญ่นะครับเพราะต้นใหญ่แรงต่อต้านกับลมนะครับก็มากขึ้น แล้วการขยับโยกลงยกขึ้นรถลงรถนะครับก็มีความกระทบกระเทือนมากกว่าต้นเล็กนะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ถ้าเราเข้าใจสภาพแบบนี้ก็ไม่น่าจะหนักใจสำหรับผู้ที่จะซื้อไปปลูกนะครับเอ๊ะกิ่งนี้เป็นอะไรเนาะทำไมเหลืองตั้งเยอะแบบนี้นะครับร่วงเนี่ย ครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรที่ให้เราได้ศึกษานะครับแต่ละต้นซื้อมาใน ร้านเดียวกันนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันทุกต้นนะครับ บางต้นก็ถอดยอดบางต้นก็ไม่ถอดบางต้นโทรมบางต้นก็ไม่โทรม บางต้น สดชื่นบางต้นก็มันมีหลากหลายนะครับหลากหลายมันเป็นเรื่องปกติของทุเรียนที่มีความเบาบางนะครับมีความ อะไรนะครับมีความอ่อนไหวนะครับอ่อนไหวต่อสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็น้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่วิตกกังวลจนเกินไปแล้วใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับการปลูกทุเรียนก็ไม่น่าหนักใจประมาณนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้แหละครับที่ เย็นหลังจากเลิกงานก็ พามา ดูนะครับชมถือว่าเป็นชมวิวทิวทัศน์ของสวนทุเรียนเล็กๆเผื่อจะเป็นแรงเสริมแรง ขับเพื่ออยากจะให้หลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาทุเรียน คิดอยากจะลองปลูกทุเรียนดูนะครับ ประมาณนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าพูดตามหลักแล้วครับเนี่ย120 บาทนะครับ เพื่อเอาไว้ดูวันเสาร์วันอาทิตย์หลังจาก เลิกงานก็มีงานอดิเรกผมว่าดีกว่า ลงพืชอื่น ๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราชอบ ทานทุเรียนนะครับ ก็น่าจะลองลงดูนะครับ ประมาณนี้มันก็ท้าทายดี ก็ค่อยๆ ลองผิดลองถูกไปนะครับ ก็คงไม่มีใคร ทำได้ดีตั้งแต่ เริ่มแรกนะครับ ก็คงจะมีการลองผิดลองถูกกันอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็ถ้าพยายามนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ก็ให้กำลังใจทุกท่านที่เข้ามา ดู เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกๆท่านที่ให้กำลังใจในการที่สรรหาองค์ความรู้ใหม่ ๆ ให้กับสมาชิกของสวนทุเรียนมือใหม่ครับ เย็นนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ